ครับผมตัวนี้ครับ
ไฮไลท์ที่เด็ดตัวนี่แดงดีแดงเข้มทั้งตัว อันนี้เป็นงัวท้องบ่ครับ
<coughs> งัวทองครับผม
ท้องคือกันนะครับ
ทองแรกครับผมเป็นลูกของ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม
เนอะ
เอาครับพี่น้องครับมาแล้วกับเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นก็มีงัวสวยๆงามๆงัวท้องมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเนาะทั้ง
ยิน
เฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวแม่ลูกแม่ติดท้องให้พร้อมนะครับเด้อ
ยิน อะไร ลูกมัน
นี่แหละ สำหรับ EP นี่ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 49 แล้วเนาะครับเนาะ เอาพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับนี่แหละแดงๆยังที่แหละเดี๋ยวมาเบิ่งมาท่องบ่เด้อครับตัวนี้เด้อ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป พูดคุยกันนะครับเนาะเอาก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งงัวนะครับพี่น้อง ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับพี่น้องครับนี่ เป็นกำลังใจให้ Boonchoo แน่นอนครับเนาะ เอาสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับทั้ง เอสารคามกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้กจิมาแบบแชะๆเนี่ยนะครับผม
<laughs> ครับผม
<laughs> มาแชะๆครับผมกับมีงัวทองมา ทองทุกโตครับงัวโค้มกับทองครับผม
แม่ลูกกับท้องนะครับเนาะ
ครับ วันนี้กจิมาเฮ็ดโปรโมชั่นแม่ขาวให้นี่ครับผม
แม่ขาวลูกแดงแม่ท้องพร้อมนะครับครูนี่สิเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
ครับผม ครับ เอาแม่นี่เล็กเลยพี่
เอาแม่ลูกก่อนเลยเนาะครับเนาะเอาอันนี้เป็นแม่ขาวอันนี้ลูกมันบ่ครับนี่
ครับ ครับ แม่ลูกมันครับผม
ลูกแดงๆนี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับแดงดีคักๆตัวนี้อันนี้ไอ้ลูกพอได้ครับตัวนี้
ครับ ลูกของช็อกโกแลตแม่ทอง CY096 ครับผม
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับแม่ท้องกับCY096
ครับ
เด้อครับเด้อ อันนี้เกิดวันที่2 มกราคม 65นะครับจริงๆ คลอดนี่12 มกราคม 65นะครับพี่น้อง เอา จากเดือนหลักๆประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ
ประมาณ4 เดือนก็กลัวท่านถึง5 เดือนวันนี้แม่ท้องกับ CY096 ครับผม ผสมวันที่นะครับ เดี๋ยวนะครับผมอ่านกันผสมวันที่1 มีนา 65กำหนดคลอดกับ9 ธันวา 65นะครับเด้อเอาเป็นแพ็ค2ได้3คมแรกเลยครับ
ครับ
เอาขอถามราคาโคมนี่ก่อนครับเท่าไหร่ครับ
เอาโปรโมชั่นครับโคมนี่ผมบอกตรงครับซื้อมา89คันเอา87ครับผม
อันนี้
ขาดทุนหายครับ
ลดขาดทุนให้แล้ว 2
ครับอันนี้มันเป็นว่าสามหัวใจพี่นะครับ
3แม่ท้องนะครับตัวนี้แม่ท้องซีไว้ผุนนะครับเด้อ
ครับ ครับ
นี่แหละการไอ้ส่งลูกของแม่นี่เป็นยังไงนะครับนี่ตัวนี้เลยเกิดกับช็อกโกแลตนะครับตัวนี้นี่แหละ นี่ ผู้ใดมักโคม แดงๆหนาๆนะครับพี่น้องครับโคมนี่เลยเอาช่องทางการติดต่อครับผม
เบอร์โทรศัพท์ 093-144-2898อีกช่องทางหนึ่ง Facebook ครับเอสารคามสารคามอีกเบอร์หนึ่งพีบุญชูกะนะครับ
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งกับ 0930628878 นะครับเด้อพี่น้องเอานี่แหละนี่แม่บดดีนะครับเด้อให้ลูกแบบ
ครับ ครับ
<coughs> นี่นะครับเนาะ นี่แหละให้ลูกแดงๆหนาๆนี่แหละพวกปัญหาตำหนินี่บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับนี่แหละ
ครับมีแต่อันเป็นอันนมอันนี้ครับพี่ไม่กับพูดไม่เห็นหรอครับพี่ใครมาบอกไม่เห็นหรอครับ
เดี๋ยว อันนี้บ่เห็นนะครับพี่น้องครับ
ครับ <laughs> อยู่ข้างๆข้าง
หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ เบื้องด้านข้างด้านนี้ให้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับทั้งแม่ทั้งลูก นี่แหละการทรงใจลูกเป็นแดงดีด้วยครับเด้อพี่น้องครับ 87,000นึงครับนี่แม่ทองนะครับย้ำนะครับเด้อผู้บัง
ครับแม่ทอง CY096 พร้อมครับ
CY096 ด้วยนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ นี่แหละครับ คู่แรกผู้ใดมากระทักมาเลยครับพี่น้องครับนี่วัวดีไม่มีตำหนิดอกอยู่นี่ ตัวนี้เฮ็ดเขาให้แล้วหนางามดีนะครับพี่น้องหนังกะย่อยๆเลยนะครับพี่น้อง
แม่นครับเฮ็ดเขาแล้วครับผม ครับหนังย่อยเลยครับลูกช็อกโกแลตครับผม
นี่ หนังย่อยๆเลยนะครับลูกของช็อกโกแลตเบื้องแผ่นหลังแตกๆเลย
ครับแตกเลยครับ
คู่นี้เอา แม่กะหูบ่ยาวครับหูสั่นๆเลยตัวนี้ โคมแรกนะครับพี่น้องครับ 87,000 ต่อไปครับผม
เอาเด็ดอีกครับผม
เป็นแม่ลูกอีกมันบ่ครับ
ครับผม
อันนี้กับแม่ลูกคือกันนะครับพี่น้องเบื้องไอ้
แม่นครับ
แม่นี่เป็นง้วนหนังหนาๆอ่างๆลึกๆนอกตั้งๆนี่แหละ
หนาเลยครับหางบักแง่ครับพี่ มันไม่อยากลงมาเนี่ยมันแฉะ
มันเสียเนาะพี่น้องของง้วนสมัยใหม่พี่น้องครับ
ตลอดจับเป็นยางมา ครับ
นี่นะครับเด้อ ลูกนี่หนาบักคักครับเดี๋ยวใส่เบื้องหุ่นแม่กับลูกไปน้ำ
ลูกหนาไงครับแม่กระทองนะครับผม
อันนี้แม่ท้องคือกัน
แม่นครับ
ไอ้นี่ลูกของพ่อไดครับนี่
ลูกของปีศาจแดงแม่ทอง KF 668ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของปีศาจแดงนะครับพี่น้องลูกของปีศาจแดง เกิดวันที่2 มกราคม 65นะครับพี่น้องลูกปีศาจแดง ก็ประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องบัดนี้แม่ท้องกับ กาเลต KF68 นะครับ ผสมวันที่12 กุมภาพันธ์ 65กำหนดคลอด5 ธันวาครับผมอันนี้ก็เป็นแม่ลูกแม่ติดท้องคือกันแพ็ก2ได้3ตัวนี้ลูกที่ไหนครับในท้อง
ตัวนี้อันลูก2ครับได้ทองลูก3ครับผม
ในลูก2ลูก3นะครับเด้อพี่น้องเอานี่เบิ้งเรียมนี่กินนม ดีบักคักครับผมหลังแตกๆครับพี่น้อง
ครับงามกันครับ
นี่หนังหนาๆเลยนะครับเนาะนี่แหละคู่นี่ แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่สูง140บวกครับผม
140บวกหนอบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง
มันอันเหยียบซ้ายมันหลุบลงไปครับ
อันนี้มันหลุบลงมันเลยเป็นต่ำนะครับพี่น้องครับ
ต่อยางไปพุ่น
นี่ วันนี้ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งเงาหางนะครับราคาจังหวะกันนี่เงาหางเปๆใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละ
ครับเงาหางแง่ครับพี่
คู่ใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่13กับ 3,000 ครับผม
133,000นะครับพี่น้องเด้อ นี่ตัวใหญ่ๆลึกๆแบบนี้แหละให้ลูกหนาๆนะครับเนาะ
ครับลูกงามครับแม่นี่
นี่ เบิ้งส่วนท้ายนะครับเด้อเบิ้งแผ่นหลังเลย นมบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่ครับผม
นี่พี่น้องครับให้เบิ้งหุ่นลูกนะครับเด้อผู้ใดมักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลย133,000อันนี้คือแม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ อันนี้
นี่เบิ้งมุมนี่ตัวนี้บักลึกแตกๆเลยนะครับพี่น้องลูกมันนี่ได้หุ่นแม่มันมาครับพี่น้อง นี่ แม่เป็นหุ่นแบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งมุมกว้างๆเต็มๆตัวนะครับเนาะ
<laughs> มันอยากกินนมอย่างนี้นี่
หางลากดินพร้อมนะครับพี่น้องนี่
ครับ กกหางบักเงยเลยพี่บุญชูเนาะ
กกหางบักใหญ่นะครับขีบเล็บกับบ่มีปัญหาดอกครับทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ แม่เคยเป็นลำปีแน่ครับผมหายหมดแล้วครับผม
นี่แทบจะบ่เห็นหรอกพี่น้องครับ
ครับ <laughs> ไม่เห็นครับ
เบิ้งเงาหางพี่น้องครับนี่ เงาหางกกหางใหญ่ๆเลยลูกนี่เฮ็ดเขาให้เลยเด้อครับเด้อ
หาง ครับเห็ดเขาเลยครับ
เฮ็ดเขาให้อย่างงามเลยครับพี่น้อง นี่แหละเบิ้ง แผ่นหลังของลูกนะครับเนาะนี่แตกๆเลย133,000นะครับเนาะ น่าจะเห็นชัดไปแล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
ครับผมเอาแม่ทองนี่ครับผม
แม่ทองนะครับจะเริ่มจากตัวไหนตัวนี้เนาะ
ครับแม่ ตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้สูงใหญ่ยาวนะครับ
ครับต้องเอาคอข้อก็ได้ครับพี่
150กว่านะครับส้นสูงตัวนี้ใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้ท้องกับพ่อไหนครับ
ตัวนี้ทองกับ แจ็คพอต100 ล้านครับพี่
ตัวนี้ท้องกับแจ็คพอต100 ล้านนะครับพี่น้องครับนี่เอา ผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้ท้องกับแจ็คพอต100 ล้านนะครับเนาะเบิ้ง ด้านข้างนะครับพี่น้องครับ นี่ แดงดีเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบิ้งทางนี้พี่น้องครับ แดงดีเลยนะครับเอาทางคุณลูก นี่นะครับเด้อเบิ้งด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับแจ็คพอต100 ล้าน ผสมวันที่ 25 มกราคม 65กำหนดคลอดนี่6 พฤศจิกา 65นะครับเด้องัวตัวนี้ให้ลูกไหมถึงว่าสาวป่ะครับนี่
บอกครับง่วนลูกสองในท้องครับผม
ลูกสองนะครับพี่น้องครับแต่ว่าหน้าตานี่ปานงัวสาวนะครับเขากับบ่ได้ยาวปานไหนนะครับเนาะตัวนี้ นี่แหละจิ้มดำๆนะครับเนาะ นี่แหละไทยนมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับไส้มันเข่าขาพี่
ซ้ายเข่าขาพี่น้องครับ
ครับบอไส้โลกนี่เละหมดเลยครับ
นี่ตัวนี้ใหญ่ๆนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไป67,000ครับผม
อันนี้67,000นี่คือว่าตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ67,000นะครับเนาะ
ครับ ทอง4 เดือนมั้งครับพี่ 4-5 เดือนเนาะครับ
ทองแจ็คพอต100 ล้านพร้อมนะครับพี่น้องหูกะสิเสมอปากพอดีแหละครับโบดเขาเลือกเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่หนานึกว่างัวสาวครับพี่น้อง นี่แหละแข้งขานะครับเนาะ ดูด้านนี้นะครับ เบื้องด้านข้างอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนิผู้ใดเห็นแล้วก็โทรตามเบอร์อยู่หน้าจอเลยครับพี่น้อง67,000แล้วก็ต่อรองเอาได้อีกนะครับพี่น้อง นี่เด้อด้านข้างด้านนี้ครับผมตัวนี้โตใหญ่โตยาวเด้อครับเด้อเบิ่งดิเหลี่ยมนี่มุมนี่นะครับเนาะ กีบเล็บครับพี่น้องไม่มีปัญหาดอกแต่ว่ากะสิอยู่ในไซส์จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เอาไอ้แข้งขานี่ดำบดขึ้นลึกเลยเด้อตัวนี้ครับ
เล็บงามเลยครับผม
หัวท้องนะครับนี่ตัวต่อไปครับผม
ครับอ๋อตัวไหนครับพี่ครับ
ตัวไหน เอาตัวอยู่หน้าประตูนี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ โอ้ตัวนี้เลี้ยวไปดีกะใหญ่ยาวคือกันครับผม
เอา ยินเอาตัวเลยเนาะเอาตัวมาใส่นี่
แล้วก็ กล้ามเนื้อตัวนี้มาหลายเลยเด้อครับเด้อนี่
ต่อเอาตัวมาใส่นี่
แดงดีเลยตัวนี้นะครับพี่น้องนี่แหละ บดจัดอีกตั้งหากครับพี่น้องครับบดถูกส่วนเลยแหละครับ นี่ ตัวนี้ก็สูงใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งว่าท้องพอไดนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
ท้องพอไดครับ
ตัวนี้ทอง KF31 ครับพี่
ท้อง KF31 นะครับพี่น้อง เอา
ทอง5 เดือนแล้วพี่
นี่ท้อง KF31 นะครับเด้อ ผสมวันที่5เดือนธันวา64กำหนดคลอดกับวันที่28กันยา65นี่ท้อง5 เดือนแล้วมีใบมีหลอดให้คือกันครับ
ครับ
ลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกแรกครับว่าลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับอันนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ลอยมันเป็น145บวกเลยครับผม
145บวกนะครับตัวใหญ่ใหญ่เติบอยู่นะครับเด้อ
ครับตัวใหญ่ครับแม่สาวทองแรกครับผม
สาวทองแรก
ครับ
จิ้มดำสนิท นี่แหละครับจิ้มตัวนี้ท้ายเปิดๆผู้ใดมักแบบนี้นะครับเด้อใหญ่ๆเลยนี่แหละใหญ่ๆสวยๆนะครับตัวนี้นี่ทั้งเอสลาข้ามวาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดยุด81,000ครับผม
81,000นะครับพี่น้องครับเอานี่ มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเอาเลยนี่แหละส้นหน้าส้นตาครับผมเพิ่งไกลๆไปเลยหนักใหญ่ๆกว้างๆเลยแหละตัวนี้ก็บดดำลึกขึ้นกันครับผม
ครับ
เนี่ย
ใหญ่ครับตัวนี้งามเนื้อหนังดีครับเนื้อโบดดี
นอก เป็นงัวที่หนังหนาเด้อครับตัวนี้เด้อ
ครับ
หนังหนาๆเลยแหละหลังแตกๆความครับพี่น้อง นี่เบื้องท้ายชัดๆด้านนี้ครับผม นี่ ดูแผ่นหลังไปเลย บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
นี่ มักงัวใหญ่ๆแบบนี้มาเอาเลยพี่น้องครับทั้งเอสารคามนี่เพิ่นก็จัดหามาให้พี่ให้น้องเลือกเต็มที่ละนมนี่มีติงบ่มีนะครับเนาะ
มัมมี่ครับผม
นมสีหัวอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เอาใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับเนาะนี่ มักแบบนี้มาเลือกมาชมเอาครับโตต่อไปครับผม นี่มาไก่ด่าเขาเตะเลย
ต่อไปพูดไปนะ
ต่อไปครับผม
ตัวนี้ครับผม
ต่อไปเอาตัวแดงใหญ่นะครับพี่น้องตัวไหน
ตัวนี้ครับพี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับเนาะตัวแดงใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้มันเป็นให้ไรพี่
ตัวแดงๆข้างหลังนี่เป็นไฮไลท์นะครับเนาะ เอาตัวนี้150กว่านะครับพี่น้องครับบักใหญ่พวงหางบักเมืองพวงหางตัวนี้พี่น้องครับ
ครับ
นี่ใหญ่ก็หางมาเงาไอ้ใหญ่แล้วก็แดงดีเข้มพร้อม
ใหญ่ครับงามเลยครับตัวนี้
ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ทอง CY
โอ้พี่น้องครับ เอา
พี่ CY 160ครับพี่
CY160 นะครับ บักใหญ่เลยนะครับตัวนี้พี่น้อง
6เดือนแล้วพี่
ท้อง6 เดือนพร้อมนะครับเนาะ CY160 นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอาใครอยากจะได้มาเอาเลยครับผม ผสมวันที่28 พฤศจิกา64นะครับเด้อกำหนดคลอดกับวันที่5 กันยา65นะครับเนาะ นี่ ที่บ่มี155ด้วยติตัวนี้ส้นสูงสูงใหญ่กับบักคักเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูก2ครับผม
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับเนาะนี่ส้นท้ายจิ๋มนะครับเนาะ แดงดีบักคักเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะเห็นไปกีบเล็บกับเหียนดีอยู่ครับตัวนี้ ใหญ่ยาวแดงดีพร้อมตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ นี่เปิดไป99ครับผม
99,000นะครับ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าจะเปิดความซิปนะครับว่าแมนนะครับเด้อ
แม่ครับ เลยแบ่งครับ
เนี่ย งัวเงินแสน
ว่าช่วงนี้คนลงหน้าครับผม
ไอ้ตัวใหญ่ๆแดงๆดีๆท้อง6 เดือนนี่บ่ถึงแสนนะครับ
ครับ
99นะครับเนาะนี่เอาต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
งามครับผม ยาวครับ
ตัวใหญ่ๆยาวๆเลยตัวนี้ใหญ่คักนะครับเด้อผู้ใดมักง้อใหญ่ๆแดงๆแล้วก็เนื้อหนังหนาๆนะครับตัวนี้เลยนี่เบื้องหนังข้อโลดพี่น้องครับ
งาม เชื่องเชื่องเลยครับว่า
นี่ เอาไปโหลดนี่พี่น้องครับ
ครับป้าขนาดผมสูง170ครับเนี่ย
งอเงิน แมนเจ้าของงอสูง170ด้วยครับตัวนี้มันใหญ่หลีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พวงหางกับบอกใหญ่นมกับมีติงมาเดี๋ยวเด้อเบิ่งกัน
บ่มีครับผม
นมบ่มีติงนะครับปลอดภัยอยู่พี่น้องครับนี่จิ้มดำๆสนิทเลย
ครับบ่มีครับ ครับ
นี่แผ่นหลังครับพี่น้องครับนี่
ใหญ่ครับครับ
งัวหูเฉียงๆนะครับจับได้บายได้นะครับเนาะ
ครับหางกลามงามดีครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้อง นี่แหละเห็นไหมครับพี่น้องครับ
จูงหน่อยยืน จูงออก
นี่เด้อ สวยๆใหญ่ๆตัวแดงๆเลยนะครับตัวนี้เนาะ
ครับออกแดดเลยครับวันนี้โอ้แดดมากพอดีครับวันนี้
นี่ ให้เบื้องไอ้สีใส่แดดนะครับพี่น้องครับ นี่บักใหญ่เลยเด้อครับเด้อตัวนี้ 99,000นะครับพี่น้องเอา บ่ผิดหวังแล้วผู้ใดตัวนี้ไปสายงัวใหญ่ฟลิปใหญ่ๆนะครับเนาะ
6 เดือนแล้วครับผม
ท้องแก่พร้อมนะครับ6 เดือนเบิ่งแผ่นหลังเชื่องพร้อมนะครับตัวนี้พี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเห็นชัดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
ครับ พี่ชูตัวใหญ่เนี่ยครับผม
เอาตัวใหญ่อีกคือกันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีเฟรมใหญ่มาให้พี่น้องแดงๆเดี๋ยวเด้อตัวนี้ผู้ใดอดใจไว้นะครับหัวเราหล่นแดงดีคักลึกพร้อม ตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องครับเป็นงัวท้อง มาเบิ่งว่าท้องพอใดนะครับ ใหญ่หนาคือกันตัวนี้สูง150กว่านะครับเนาะ150บวกแล้วล่ะนี่หนาๆตันๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ พวงหางยาวๆด้วยครับหางตัวนี้นี่
เอาขอเลยต่อตัวในไทยขอเลย
พุ่นละ ตัวนี้ท้องพอใดครับ
ตัวนี้ทองฮุตตันครับผม
ฮุสตัน
ครับผม
999/1นะครับเด้อ ท้องตัวใหญ่ๆเลยครับตัวนี้เอา ผสมวันที่18ธันวา64กำหนดคลอดกัน
5 เดือนเลยครับผม
28กันยา65นะครับท้อง5 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่มากลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผมตัวนี้ครับผม
อันนี้เป็นงัวสาวลูกแรกพร้อมนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ไอ้ทั้งเอสราคามาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่150,000ครับตัวใหญ่ครับอีหลีครับตัวนี้
ตัวนี้150,000ตัวใหญ่เต็มๆดีนะครับเด้อเดี๋ยวเบื้องด้านข้างก่อนนะครับกีบเล็บบ่มีปัญหาหรอกพี่น้องนี่
ครับหนาเลยครับผม
นี่สิพาไปเบื้องด้านหน้าครับบัดนี้พี่น้องนี่แหละรูปร่างหน้าตาด้านหน้าเป็น งัวสาวท้องแรกนะครับเด้อตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ นี่หน้าให้เบื้องชัดๆเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับผมหน้าอกใหญ่ๆไหล่กว้างๆนี่พี่น้อง
ครับตัวบักใหญ่พี่
นี่ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับเอา
ครับ
มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกเอามาชมเอาครับ
กกหางกับบักใหญ่ครับพี่บุญชู ย่างลูก
ใหญ่ๆครับพี่น้องตัวใหญ่บ่ครับ นี่เบิ่งสิเบิ่งกกหางนะครับเด้อใหญ่ทุกส่วนบ่ครับนี่ตัวนี้
ใหญ่ครับครับหนาใหญ่เพราะหนาพร้อมครับ
นี่ จิ้มดำสนิท ใหญ่หนานะครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ครับ
นมกับบ่มีติ่งนะครับเด้อตัวนี้นี่แหละพวงหางก็ได้ครับผม
บ่มีครับ
ให้เบิ่งด้านข้างนะนี่เห็นไปครับพี่น้องบ่นี่ ใหญ่ๆหนาๆเลยครับเด้อ
อ๋อขนาดผมสูง170พี่มันบังผมมิดเลย
นี่นะครับเด้องัวบังมิดเลยครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่เอาหัวมาทางนี้ครับนี่ ดันหัวมาทางนี้
ทางไหนพี่เอาทางนี้
ดันหัวงัวนี่พี่น้องครับเบื้องทานี่ใหญ่ๆยาวๆหยกๆเลย นี่แหละครับผมเอานี่แหละครับงัวท้องเฟรมใหญ่ผู้ใดอยากจะได้มาเอาโลดอยู่เอสารคามครับผม ต่อไปครับผม
ครับ ต่อ
เดี๋ยวจะ พาไปดูฝั่งนี้นะครับพี่น้อง
พี่เอานี่ครับแม่สาวทองแรกครับผม
สาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับมีงัวสาวหลายตัวอยู่ด้วยครับพี่น้องคลิปนี้
ยิน
นี่ก็เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับ สาวท้องแรก ครับ มาเบิ่งว่าท้องพ่อใดครับตัวนี้ ท้องพ่อใดครับ
อ๋อ <laughs> ทอง KF68 ครับผม
<laughs> นี่นะครับ มาดูกันว่า ท้อง KF68 นะครับงัวสาวๆสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ
กำลัง ต่อจูง
นี่ท้อง KF68 ผสมวันที่15ธันวาคม64กำหนดคลอดกับ27กันยา65นะครับเด้อ ครับ นี่แหละครับใครอยากจะได้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง140บวกครับผม
สูง140บวกด้วยครับพี่น้องครับขอบหูดำดีอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้ตีต่ำๆพี่มันผมว่าเฉียด145บุญครับ
ครับผมนี่นะครับเด้อ
43 44
อันนี้ขามันจมลงซ้ายซื่อๆเด้อครับพี่น้อง
มีแน่นอนครับ ครับ ในสาวทองแรกนี่ทอง5
นี่สาว
เดือนแล้วพี่
ท้อง5 เดือนแล้วเด้อครับเด้อนี่แหละนม
ต่อมาพี่ก็ได้
ซีหัวอยู่นะครับเนาะนี่อยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมมาเลยครับผม เดี๋ยวถีพา
จะจับมาสั่นจับสั่นง้อเข้าไป
เบิ้งไทยนะครับเนาะ
จับแบบนี้นี่
นี่นะครับพี่น้อง
จับนี่คืออาจจับปล่อยต่อ
ไทยนะครับพี่น้อง
จับสิคือว่าจะมานำคน
นี่แหละ จิ๋ม ดำๆดีเลยครับพี่น้องครับนี่เบิ้งด้านท้ายเบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะหางกะไม่ดอกไม่แซมนะครับเอามาเบิ้งตัวนี้ว่าเพิ่นจะว่าไว้เท่าไหร่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้แบบ แม่สาวทองแรกทอง5 เดือนเหรอพี่
ครับ
เปิดไป69,000ครับผม
อันนี้
เป่าเอาเลยครับตัวนี้ครับ
69,000เด้อครับพี่น้อง นี่แหละแข้งขาบดดำลึกนะครับพี่น้องครับนี่
สดๆงามๆเลยครับผม สดๆงามๆเลยครับ
สดๆสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่69,000เด้อครับเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับสำหรับงัวทองพี่น้องครับได้ความสดพร้อมตัวนี้
ครับ
นี่แหละเขาสั้นๆขอบหูดำดีเด้อครับเด้อ นี่ นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบื้องหน้าอกเบื้องเหนียงคอนะครับเนาะ
งัวเชื่องๆเลยครับผม ครับ
นี่แหละแข้งขาดำๆเลยนะครับนี่เห็นชัดว่าพี่น้อง69,000เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
เบื้องมุมกว้างๆให้เห็นชัดๆครับผม นี่แผ่นหลังนะครับเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
นี่นะครับเด้อเอา นี่ นะครับงัวทองสาวๆกับมีไห่ครับตัวต่อไปครับผม
ครับ นี่ครับพี่ตัวแดงๆงามๆเหมือนกันครับผม
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เด็ดเลยนะครับเด้อของคลิปนี้ผู้ใด
ครับ
มักได้สายงัว
ตัวนี้ ครับพี่
ตัวนี้ท่านเอามันบ่
ก็ตัวนี้เอาครับ
โอ้มีอีกตัวพี่น้องครับผมเราเฝ้าใส่ตัวนั้นเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ก็ อันนี้ก็สดๆขึ้นกันนะครับพี่น้องครับแดงดีพร้อมมาเบิ่งว่าท้องพ่อใดครับตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ทอง KF31 ครับพี่
ตัวนี้ท้อง KF31 นะครับนี่ว่าลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องครับKF31 นะครับเนาะนี่ ท้อง KF31 ผสมวันที่19กุมภาพันธ์65กำหนดคลอดกับวันที่4ธันวาคม65นะครับพี่น้องเอาสาวท้องแรกตัวนี้ก็ 140กว่า
140 พูดเหรอครับพูด40กว่าครับพี่ตีต่ำๆไปครับร้อยมัน145เยอะเลยครับว่า
นี่นะครับเด้อ แมนครับเอาตัวนี้คือตีตั้มไห่นะครับพี่น้องท้อง
ครับ
KF31 นะครับเนาะ อยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อเบื้องด้านข้างตัวนี้ครับผม เอา นี่ดำๆนมกะ บ่มีหัวโอ้ยบ่มีติงครับบ่มีหัวบ่มีลูกดูดดิพี่น้องนมบ่มีติงนะครับเด้อ
ครับ มันมีติงมั้ยยังครับผม <laughs>
ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปอยู่81,000ครับผม
81,000นะครับเด้อได้ความแดงความลึกความสดมาครบเลยตัวนี้นี่แหละเนื้อหนังข้อกระไรครับผม แข้งขาดำๆเลยนะครับเนาะนี่ส้นหน้าส้นตาเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังแล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะครับเอาให้เบิ้งทายยางไปพร้อมพี่น้องมานี่บ่มีตำหนินะครับ 81,000นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ โบดด้วยครับ
รถโบดเลยนะครับเนาะ
งัวงาม พวกขาบอกไงเลยพี่บุญชูครับ
กุกหางนะครับส่วนท้ายเงาหางนี่เบิ้ง
ใหญ่กับมือผมครับ
นี่
งามครับ
นะครับแผ่นหลังพี่น้องครับ
เมืองหิงว่าครับบัดนี้
เช็คสภาพตีให้เบิ้งหน่อยครับ
ครับ
นั่นเห็นว่าพี่น้องนี่บ่มีพื้นบ่มีตุ่มนะครับผมเอาท้องแล้วชัวร์ๆครับท้อง
ครับ
81,000ใหญ่ลึกนะครับเด้อแดงดีพร้อมนะครับเด้อเบิ่งใกล้ๆนี่ครับผมตัวต่อไปครับ
ครับ ครับผมต่อเอาขอเลยก็ได้เอาให้ไล่เลยครับผมตัวนี้ครับ
ให้ไล่ที่เด็ดตัวนี่แดงดีแดงเข้มทั้งตัวอันนี้เป็นงวท้องบ่ครับ
ครับ <coughs> งวทองครับผม
ท้องคือกันนะครับ
ทองแรกครับผมเป็นลูกของ นี่ครับพี่ สติงเล่ทอง วิโก้แยกเพศครับผม
วีโก้ โอ้ตัวนี้เป็นในลูกของสติงเล่นะครับพี่น้องครับมีใบมาให้พร้อมเอาผมเชียนเบิ้งมือเกิดตัวนี้นะครับเด้อ5 ตุลา 63นะครับงัวโตยืนอยู่นี่นะครับเนาะไล่เบิ้งเอาบัดนี้ท้องกับวีโก้2 ล้านใส่แยกเพศให้พร้อมนะครับเด้อนี่วีโก้2 ล้านแยกเพศนะครับ
ครับ
ผสมวันที่24 มีนา 65กำหนดคลอดกับวันที่14 เมษา เดี๋ยวนะครับอันนี้คือ65อันนี้น่าจะเขียนผิดนะครับเด้อ
ครับผมเขียนผิดครับผม
น่าจะเป็น66นะครับเนาะ
ครับ 66ครับเขียนผิด
ใส่แยกเพศ 75% นะครับพี่น้องเอา ตัวนี้สูงกว่า440เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ น่าจะ140หาได้ครับพี่เนาะ
ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละแดงๆสดๆแดงดีเด้อครับพี่น้องผู้ใดสีใหม่ๆสีเสมอตัวนี้เลย
ครับผม ครับ ครับงามครับ ตัวนี้
ท้องแรกท้องสาวด้วยนะครับ
ทองแรกครับผม
เอาฟังราคาก่อนครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้133,000ครับผม
133,000นะครับพี่น้องคือ
ครับงามครับ
แดงๆนี่คืองัวทองเด้อพี่น้องเด้อทองสาวพร้อมมิโก้2,133,000นะครับเนาะ
ครับ
นี่แล้วก็เป็นงัวที่ไทยศาสตร์บ่ท่านได้มีการตีเบอร์จดเอฟนะครับเด้อ
ครับเอาไปตีเองเลยครับผม
ฟาร์มใดหรือผู้ใดต้องการสนใจงัวไปพัฒนาต่อนะครับเนาะตัวนี้ให้มาแล้วทั้งเม็ดสีแล้วก็
ครับ
นี่แหละครับความลึกบักคักเด้อครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ งามครับสีบ่มีตกเลยพี่
นี่นะครับเด้อสีแดงดีนะครับพี่น้องตัวนี้พวงหางก็ไม่ดอกเลยนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ ครับ หางก็ใหญ่ครับ
หางดำดีแล้วก็เงาหางนี่ก็ถือว่าใหญ่ดีแล้วครับตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ถือว่าครบนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ
เอา นม
นมซีเต่าครับผม
สีหัวนะครับพี่น้องครับบ่มีติ่งนะครับเด้อ
ครับนมซีหัวโอ้นมงามพี่
นี่แหละแผ่น นมงามๆนะครับเนาะเอาเบื้องทายยางนะครับงามแบบนี้ถ้าเดินเป็นอย่างไรนะครับเด้อเดี๋ยวเบื้องทายยืนทายยางนะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นจูงไปนะครับเนาะ
ครับ
133,000นะครับพี่น้องครับนี่
งามครับครับง้อแม่นี่พูดละ
งามนะครับตัวนี้เด้อ สวยๆเลย เด็ดๆครับพี่น้องตัวนี้ให้ไล่ได้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวใจเบื้องขอบหูตัวนี้นะครับพี่น้องครับขอบหูอันนี้เขานี่ก็เฮ็ดให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับเฮ็ดให้แล้วครับผม
หูสั่นๆพร้อมไหมครับตัวนี้ไหมนี่ไหมเอาผู้ใดบักบาบันหูสั่นนะครับเนาะมาเอาตัวนี้ไปเลยครับผม นี่แหละหนอกง่ายบ่ครับพี่น้องนี่ งัวเฉียงๆพร้อมนะครับเนาะตัวนี้แดงดีนะครับเด้อบอกได้ครับเดียวว่าแดงดีเบิ่งไกลๆนี่
เชื่องครับ ไปคุ้มเอาของเพิ่นตั้งแต่ท่านได้ท้องครับตั้งแต่ท่านท้องเพิ่นจะเอา10
โอ้
กว่าครับ
ครับผม นี่
วันนี้เพิ่นจะเอาเงินไปใส่อย่างบุครับ
ครับผม เดือนแห่งการใช้เงินละเดือนนี้
ครับแมนครับขายว่าเพิ่นบ่ใส่เงินกับว่าของเพิ่นนี่พี่
อันนี้นะครับเด้อ เนียนครับ
ว่าแมนนี่
ตัวนี้งามจริงพี่น้องงามจริงงามจริงตัวนี้เอามาเลือกมาชมมาเลย
ครับสวยครับ
มื้อนี้ก็มีมาให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับประมาณนี้ครับผม
ท้องทุกตัวแล้วก็แม่ลูกเนี่ยก็ติดท้องสุดคมนะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชม
ครับ ครับผม แม่ลูกก็เฮ็ดโปรโมชั่นให้เลยครับแม่ขาวโบดลูกสวยๆ
ครับผม
ครับซื้อ89ขาย87เลยครับ
ครับผมเอามื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
ขอขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชม
ครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ